ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งส่งให้เบิ่งว่ามันเป็นห้อยเดียวกัน
เสียงวันฝันดีบ่ครับเมื่อคืน
ฝันดี
ฝันว่าจั่งใดครับผม
ฝันว่าเห็นห้อยพญานาคนี่แหละ
อืม
อืมนี่แหละอันเดียวกันนี้เลย
เร็วพอเลยบัดนี้
นี่บ่อยู่กองไส้นี่บ่
ครับอยู่ของซ้ายข้างนี้ครับ
นี่ทางนี้ มันเป็นห้อย คือจังอยู่บ้านหลังบ้านเลขที่ห้าเจ็ดสอง
นะห้อยลงไปพุ่น แม่นมันเลยออกห้าเจ็ดตอนนั้นที่ว่าถ่ายให้
อืม
เอฟ ซีเบิ่ง
เนี่ยละบัดนี้มันเลยปรากฏปรากฏให้เห็นมื้อนั้นไป
ครับ
ล่ำอยู่นี่ล่ะล่ำแล้วแล้ว
อืมครับผม
อืมล่ำแล้วแล้วจังนั้นกลับไปเห็นอยู่บ้าน
อืม
บัดนี้ก็มีอีก
ครับมันนี่มันไม่ขึ้นมั่ง
อืมสงสัยสิใกล้มื้องานปู่ละมื้องานปู่วันที่ยี่สิบห้า
วัดโนนจำปานะครับทาง
อืมอันนี้ฝันเห็นพ่อ
อืม
นอนในโรง
คือลมแล้ว
เรียกคนรู้เรื่อง
บรรยากาศอยู่วัดภูเชือกทองนะครับเออวัดเออป่าโนนจำปานะครับเนาะ
ขออนุญาตกราบก่อนเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยลูกหลานมากกราบคารวะนี่ล่ะมาขอพรมาให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองมื้อนี้ตำพวงมาลัยมาขึ้นถวาย มาส่องเบิ่งนำขอนนี่สิมีตัวเดียว
เออ
ค่ะ
เนาะ
แม่นแต่เราเคยได้แม่ครูก็เคยได้เพิ่นก็ให้เรื่อยๆเด้อล่ะแม่ตะเคียน
แม่เพิ่นให้
เพิ่นก็อยากได้ชุดใหม่ค่ะผ้า เบี่ยงผ้าสบายก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่เครื่องสำอางนำนั่นล่ะพร้อมทั้งผ้าเจ็ดสี ค่ะให้เพิ่นได้ส่องนำกันเด้อแม่ครูสิ ขอเพิ่นยังว่ามันสิเห็นตัวใดสิได้ไปรำถวายนำเด้รำถวายปู่ย่ารำถวายปู่ย่านำมาเบิ่งห้อย ห้อยแปลกๆอืมบั้งพญานาคปู่ ได้มีเทียนบ่อันนั้นไปพุ่นนำคือนั่นก็สิพาไปลูบเด้อบัดนี้ เอาไปลูบเบิ่งวัน ไปลูบเบิ่งขอนถ้าแม่ตะเคียนเพิ่นเขียนให้สามตัวตรงเนาะแต่ก็แม่ครู มาจั่งซี้เพิ่นก็ให้อยู่เดะ
แม่ครูเอานั่นเลยเสียง
เออไป
สูบเลยมาบ่
ไปเฮ็ดเอ่อเอาไปพู้น
สูบเสียงไฟ อ๋อเอาไป
อืมจะไปจุดพู้นแต่ว่านี่เราเบิ่งนำขอนไปก่อน
ซองแม่ครู
ไปส่องไปส่องไปส่องผู้ใดสิเห็นตัวดีอะเบิ่ง
ขอโชคขอลาภนะ ซองไปพร้อมๆกับแม่ครู่นะครับเนาะ
เพื่อสิได้เห็นตัวดี
ครับ
แม่ตะเคียนโพดผาย บ่ปรากฏเห็น สิไปจุดธูปเอาบ่น้อ
อืม
สงสัยได้ไปจุดธูปเอาอยู่หั้นล่ะ มันจั่งสิเห็นชัดเนาะ
ครับ
ไปจุดธูป
ไปพร้อมๆกับแม่ครู่นะครับเนาะ
อ่าลางเทื่อเราส่อง เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเนาะ ว่าหันแม่แม่ครู่เห็นอยู่ตอนสิย่างไปว่าสิทะท่วงอยู่
นี่บ่ค่ะแม่ครู่อยู่พื้น
ตอนว่า
เพิ่นเหยียบไป
บ่
อ่าเหยียบไว้แล้วนี่เหยียบไว้แล้วเห็น
แล้ว พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเราบอกไง
บ่วัน นี่นี่นี่มาถ่ายด้วย
นี่ค่ะ
ฟังไหน
มาค่ะแม่เด้
พี่น้องเอ้ย
อ
นี่บ่เห็นอยู่รองเท้านี่บ่
มานี่ค่ะเอา
อ๋อ
เออเบอร์สามเก้านี่
เอามาดิ ชัดแจ๋ว
เอา
เห็นไหมอาจารย์
จัก จัก
คำเพียงไปเห็นเลย
ยิ้มชัดสามเก้า
บ่แม่นตีนกาปูติ
ร้อยร้อยตีนกาปูตีเนี่ยตี
มีสามตีนที่ปูว่า
อืม
กากับเก้าแล้วค่ะ
เออ
เมียนนี่เนาะแต่ว่าแปลกบ่ได้แม่ครู่เบิ่งอยู่อั่นไอ้บ้านกำลังสิมาเอียงออกมาแหม
แต่ว่าเขียน จ้า
เอียงออกมาว่าสิท่วงอยู่หาเบิ่งอยู่ขอนซะก่อนพุ่นนะ
บ่แม่นเพิ่นสิให้มาเบิ่งอยู่นี่บ่เนาะเนาะ
เออจังว่า
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิมัดใหม่เด้อแม่
อืมสามเก้าเมืองเกิน
สามเก้าเห็นสามเก้า เห็นคักอยู่ สามเก้ามัน
แม่ตะเคียนอยู่วัด
มันจะบ่ได้หายากแม่นบ่
ป่าโนนจำปานะครับเนาะ
นี่ตัว แม่ครู่สิไปจุด จุดธูปอธิษฐานนำเด้อ ถ้าเบิ่งมันสิได้ตัวใด
ครับ
ตอนสิไปรำนี่ล่ะสิไปรำถวายปู่ย่าปู่โสมย่าสอนนำอ่าปู่กับย่านี่ล่ะขออนุญาตสถานที่
คนนี้พ่อเนาะพ่อคนนี้พ่อเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองค่ะขออนุญาตบาทธรรมเด้อมื้อนี้ปู่ตาปู่ ชีพขาวได้พามาเยี่ยมสถานที่ ขององค์ปู่พญานาคพร้อมทั้งศรีสุโธย่าศรีปทุมมา อืมขันนิมนต์นะลูกเนาะอืม สิจุดธูปเอาเนาะลูกเนาะอืม ถามว่าธูปมีเจ็ดดอกแม่นบ่ลูกอืม
ดอกปู
สิให้เอาดอกใดเนาะลูกเนาะ เอาดอกที่สามนะลูก
ดอกที่สาม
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 มีเจ็ดดอกนะคะปูเยอะดอกที่สามค่ะ
ด้านซ้ายลูก
ด้านซ้ายด้านซ้ายทั้งที่
สาธุแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งเด้อลูก อืม
ใจจาง
อืมอันนี้ลูก
ดอกที่สามครับเนาะ
จุดเลยลูก ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาว พร้อมทั้งองค์ปู่ อนันตนาคราชสุโกธนาคราชอืมแห่งเมืองบาดาล พร้อมทั้งปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาอยู่สถานที่แห่งนี้ อืม ลงมาเป็นสักขีพยาน ลูกหลานได้มาขอพร ร่วมรำถวายนะลูกเนาะ อืม เดี๋ยวเพิ่นสิปรากฏให้เห็นเด้อลูกเด้อ แต่ต้องรำถวายก่อนลูก ไปกราบปู่กับย่าก่อนเด้อลูกเด้อ อืม ไปกราบปู่ย่าลูก เดี๋ยวสิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะลูก
สิพาไปกราบปู่โสมย่าสอนเด้อจ้าพี่น้อง
ไปกราบปู่ไปกราบย่านำมา ไป
ปู่โสมย่าสอนเนี่ย
เออไปกราบปู่โสมย่าสอนนำ
ไปกราบปู่กันนะครับเนาะบัดนี้เนาะ
เอาน้ำมานำเอาน้ำไปขึ้นมาก่อน
สิพาไปกราบปู่เด้อพี่น้อง
ขอพรจากปู่จากย่ามาพวงมาลัยมาทองมาร่วมถวายปู่ ปู่สาธุที่พระขาวพามา ลุกแล้ว ขึ้นหลายแล้ว อืมยังนะคือเลขสิบสาม เลขสาม บ่คือเลขสิบสามแต่ว่าเห็น เห็นอีกแล้วเหรอคะ
อ้าวสามมาตลอดแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่แม่เดี๋ยวให้เพิ่นมาซองให้อย่าฝ่าไปสู้ ผู้ขาก็สิได้พาเพิ่นสร้างเมืองนรกสวรรค์
โอ้
แคป
เปิด
ของน้อง
ภาพแค
ภพเปิด
ยิ่งนี่งาม
ปภาพ
ภูมิเด้อปู่เด้
เลยครับ
แคปภาพแค
อ
ชัดๆเลย
ปภาพ
นั่นล่ะให้เห็นได้ชัดเจน ให้ลูกหลาน เอฟ ซี สายบุญ
แดงจึ้งครึง
ปู่ย่า นั่นล่ะให้ได้ช่วยกันสร้าง สาธุ เบิ่งปู่ย่าอาจสิมีสิ่งดีๆให้ลูกให้หลานเห็น
เลขที่หอปู่โสมย่าสอน ห้าหนึ่งสี่เด้อค่ะ
ห้าหนึ่งสี่
นี่แหละบ่ทันเอาป้ายมาติดให้อยู่ห้าหนึ่งสี่เด้อค่ะเด้อเลขที่หอปู่หอโฮงปู่โสมยาสอนเลขที่ห้าหนึ่งสี่เนาะห้าหนึ่งสี่เด้อค่ะเด้ออืมเดี๋ยวเฮาไปพุ่นบัดนี้ครับพานางรำไปรำถวายปู่ย่า
ห้าหนึ่งสี่นะคะเลขที่หอ
อ่าเลขทูปเลขเทียนนะครับเนาะได้ครับนะครับ ปู่เฮาอาจเพิ่นสิให้โชคให้ลาภลูกหลาน ครับก็ติดตามรับเบิ่งรับชมไปพร้อมๆกันกับทางช่องยิ้มมาด้วยนะครับเนาะ
ลูกหลานได้มาคารวะแล้วปู่ย่าปู่ย่าตายายเอาให้ว่าวังบาดาลสถานที่เก่าที่ลูกได้เคยเฮ็ดเคยสร้างเคยได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้บัดนี้ลูกหลานก็นำพาลูกหลานสายพญานาคได้มารำถวายปู่ย่าขอให้โปรดภัยลูกหลานเด้อสาธุสาธุสาธุ
ปู่สม
ปู่โสมพอดีอยู่มือปู่โสมหนึ่งสามแม่นบ่
เอา บ่แม่นนั่นปู่ทรงจูบบ่คะแม่ครู
เออสิมันแม่นสิปู่สิเฮ็ดอั่นโอเคบ่เซา
เข้าเฮ็ดเฮ็ดจังซี่แล้วได้บัดนี้ค่ะทรงจูบจุ๊บว่าซั่นพอสิขึ้นเทิงรถเนาะแล้วก็จุ๊บว่าซั่นเนี่ย
เออ อันนี้เลยเป็นศูนย์หนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์
อืม
สามหนึ่งศูนย์นะคะสามหนึ่งศูนย์นะคะอยู่นี่
อันนั้นหนึ่งสาม
อัศจรรย์เนาะตรงเห็นอยู่เมื่อปูหนึ่งสามบัดนี้จุดธูปอยู่นี่สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์นะคะ
กลับกันอีกแล้วพี่น้อง
รองเท้าสามคือกันสามเก้า
สามเก้า
โอ้
เอามีแต่สามกับสามปู
หมายว่าแต่เลขสามบ่ว่านี่
มันยัง
หนึ่งศูนย์
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม